คุณผู้ชมค่ะถามแม่ผัดไทยแล้วก็คุณผู้ชมดีกว่านะคะว่าเคยไปไปรษณีย์ไหมคะ
โอ้ยไปอยู่แล้วค่ะช่วงนี้ยิ่งไปบ่อยเลยค่ะ
<laughs> ทำไมคะแม่
<laughs> ช่วงโควิดไงคะ
อ๋อเหรอคะ
เราก็ต้องขายของออนไลน์ช่วงนี้พอดีแม่ค้าขายผัดไทยซองปรุงสำเร็จ
อ๋อ <laughs> เหรอคะแม่
<laughs> ไปจังเลยค่ะ
แม่ไปส่งเองเลยเหรอคะ
ไปส่งเองต้องไปดูว่าอะไรต่อมีอะไรบางทีเนี่ยเพื่อนสั่งแล้วมีหลุดร่วงไม่ได้ส่งต้องตามไปดูแลแล้วไปรษณีย์เวลานี้นะ
อ๋อ อืม อืม
แต่ก่อนคิดแล้วนะว่าไปรษณีย์เนี่ยอาจจะไม่รอด
ค่ะ ค่ะ
กลัวไงคะกลัวว่าแบบว่ามันจะเป็นเรื่องเชย
อืม
ปรากฏว่าพอมีการขายของออนไลน์ไปรษณีย์เฟื่องฟูขึ้นมาอีกทำไมหนูจะเล่าอะไรเกี่ยวกับไปรษณีย์
ใช่ จะบอกว่าตอนนี้นะคะไปรษณีย์เนี่ยนะคะนอกจากจะมีการปรับปรุงระบบต่างๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นในยุคสมัยนี้วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูไปรษณีย์นะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขามีมาเป็นอย่างไรกับช่วงข่าวดังในอดีตค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ได้มีการเปิดให้บริการทางไปรษณีย์แก่ประชาชนชาวสยามเป็นครั้งแรก ณ อาคารไปรษณีย์แห่งแรก ซึ่งตั้งอยู่ที่ปากคลองโอ่งอ่าง ด้านเหนือ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รัชกาลที่ 5 ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดช เป็นผู้สำเร็จราชกรมไปรษณีย์ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง ก็คืออธิบดีกรมไปรษณีย์ท่านแรกของประเทศไทยนั่นเอง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2441 ก็มีกิจการโทรเลขเกิดขึ้นอีกกิจการหนึ่งในสยาม และรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้เป็นส่วนหนึ่งของกรมไปรษณีย์ เรียกชื่อรวมกันว่ากรมไปรษณีย์โทรเลข มีพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้น จึงต้องย้ายอาคารเดิมจากคลองโอ่งอ่างไปตั้งณอาคารใหม่ริมถนนเจริญกรุง เป็นที่เรียกขานของประชาชนว่าที่ทำการไปรษณีย์กลาง นับตั้งแต่บัดนั้น
บางรัก
นี
นี่ไป่รษณีย์กลางรู้จักหรือเปล่าเมื่อก่อนบ้านอาม่าอยู่แถวนั้นเลยนะคุณรู้ไหมว่าไปรษณีย์กลางเนี่ย
ไม่เคยไปเลยแม่ เหรอคะ
เป็นการเขาเรียกว่าเป็นอาคารที่เป็นเหมือนยุโรปคือ
อ๋อ
น่าจะถ้าจำไม่ผิด
ทรงยุโรปเลย
จะได้แบบแปลนมาจากทางนั้นด้วยเพราะว่ามันจะเหมือน
อ๋อ
city hall ใหญ่ๆที่ยุโรปจะเป็นแนวนี้เนาะของฝรั่ง
ค่ะ อ๋อ
เราได้อย่างนั้นแล้วเป็นสถาเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมหรือ
ค่ะ
อะไรที่แบบว่าไม่ใช่ของคนไทยอ่ะ
อื
เออแล้วก็อาหารอิสลามแถวนั้นอร่อยมากต้องไปต้องไป
ม เหรอคะแม่ เหรอ
เป็นถือเป็นเมืองเก่าอย่างหนึ่งตรงนั้นนะคะ
ดีจังเลยเนาะเรามีคนยุคเก่ามาอธิบายให้ฟังด้วย
อืม <laughs> หมายความว่าไงอ่ะ
อ๋อขอโทษค่ะแม่